ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ ลูเมนิเก้สวนแรงชี้เวียตตัดสินใจพลาดเลือกลิเวอร์พูลหลังไร้ทั้งประตูและแอสซิสต์ข่าวไฮลูเมนิเก้ประธานทีมบาเยิร์นมิวนิกชี้ชัดฟลอเรียนเวียตตัดสินใจผิดพลาดที่เมินเสือใต้โดยย้ายไปค้าแข่งกับลิเวอร์พูลเนื่องจากถึงขณะนี้สตาร์ทีมชาติเยอรมนียังยิงประตูและแอสซิสต์ให้กับหงแดงไม่ได้เวียสอดีตกองกลางทีมเลเวอร์เซนเลือกอำลาบ้านเกิดมาหากินในพรีเมียร์ลีกกับลิเวอร์พูลด้วยค่าตัวก้อนโตหนึ่งร้อยล้านปอนด์โดยมี add-on อีกสิบหกล้านปอนด์ แม้ในช่วงปรีซีซั่นดาวเตะวัย ยี่สิบสอง ปีทำท่าว่าจะไปได้สวยกับหงแดงแต่เอาเข้าจริงหลังจากซีซั่นเปิดฉากพ่อค้าแข้งชาวเมืองไส้กรอกโชว์ฟอร์มได้ไม่น่าประทับใจโดยมีการลงความเห็นว่าเขาปรับตัวให้เข้ากับเกมที่รวดเร็วของลีกอังกฤษไม่ได้และถึงขณะนี้ยังไม่มีทั้งประตูและแอสซิสต์ให้กับต้นสังกัดแม้หงแดงจะชนะรวดในทุกรายการก็ตามต่อกรณีของเวียตลูเมนิเก้แสดงความเชื่อมั่นว่าเขาตัดสินใจพลาดที่ย้ายไปร่วมทีมลิเวอร์พูลทั้งๆที่น่าจะเล่นในบุนเดสลีกาตามเดิมในสีเสื้อของบาเยิร์นมากกว่าผมต้องพูดตามตรงผมยังเสียใจกับฟลอเรียนเวียสเพราะผมคิดว่าเขาเหมาะกับบาเยิร์นมากกว่าลิเวอร์พูลคิงคาเล่เอ่ยเราต้องการโวเทอร์มาเดอร์เช่นกันแต่ในขณะเดียวกันผมต้องบอกว่าบาเยิร์นไม่คิดใช้เงินอย่างบ้าคลั่งอย่างที่ผมบอกเสมอว่าเราต้องการประสบความสำเร็จทางกีฬาเราต้องจริงจังกับการเงินที่แข็งแกร่งเราเป็นทีมชั้นนำ เราจะกลับมาในปีนี้เช่นกันและหากสามนักเตะที่บาดเจ็บทั้งจามาโมเชล่าอัลฟอนโซเดวิสและฮิโรกิอิโตะกลับมาในเร็วๆนี้เราจะเป็นยอดทีมสกายดอยช์แลนด์รายงานว่าข้อความจากเจเกนคล็อปถึงฟลอเรียนเวียสใจเย็นๆเอาไว้นะฟลอเรียนคนอื่นจะให้เวลาคุณเสมอ ใจเย็นๆเอาไว้นะฟลอเรียนคนอื่นจะให้เวลาคุณเสมอจงให้เวลาตัวเองบ้างคำตอบของเวียตก็คือใช่ผมได้ยินบ่อยแต่เอาจริงๆผมก็มักที่จะได้ยินแบบนี้บ่อยๆประมาณว่าใจเย็นๆค่อยเป็นค่อยไปให้เวลาคุณเสมอแต่ผมแค่พยายามทำให้ดีขึ้นกว่าเดิมในแต่ละครั้งและบางครั้งก็มีช่วงเวลาที่ทุกอย่างอาจจะไม่ดีสำหรับคุณซึ่งผมไม่ค่อยเจอแบบนี้ในอาชีพของผมเมื่อผมผ่านมันไปได้แม้มันจะยากเพราะผมไม่ได้เล่นแย่แค่ยังไม่ได้ยิงประตูให้ทีมแค่นั้นในที่สุดมันก็จะมาถึงแล้วทุกอย่างก็จะดีขึ้นเองแหละแน่นอนว่าผมหวังว่าจะทำประตูหรือแอสซิสต์ได้ในเกมต่อๆไปแต่ไม่ว่าจะพูดอะไรผมก็ยังคงใจเย็นผมรู้ว่าตัวเองทำอะไรได้บ้างและผมก็รู้ว่าสักวันหนึ่งผมจะแสดงให้เห็นว่าผมทำอะไรได้บ้างในสนามดังนั้นผมจึงเพียงแค่ใจเย็นๆไว้และนั่นก็เป็นคำแนะนำที่ดีจริงๆครับจะเร็วหรือช้าทุกอย่างจะกลับมาเป็นปกติผมมั่นใจและแน่ใจในแบบนั้นจากนั้นเวียตถูกถามว่าคล็อปเน้นย้ำว่าให้คุณให้เวลากับตัวเองและโดยธรรมชาติแล้วคุณเป็นคนใจร้อนเราทุกคนรู้จักคุณจากบุนเดสลีกาคุณให้เวลาตัวเองหรือเปล่า หรือคุณแค่ใจร้อนมาก มันไม่ใช่ความลับอะไรเลยที่ตอนนี้ผมอยากจะมีส่วนสนับสนุนแล้ว แต่ผมอดทน ผมรู้แน่ๆว่าผมสามารถเล่นฟุตบอลได้ดี ไม่ช้าก็เร็ว มันจะเป็นแบบนั้น ผมแน่ใจว่าทุกอย่างจะกลับมาเป็นปกติในที่สุด เวียตไม่สนคำติเชื่อฟอร์มเก่งรออยู่ไม่ไกล ฟลอเรียนเวียตกองกลางค่าตัวแพงของลิเวอร์พูลเปิดเผยว่าเขาไม่ได้หวั่นไหวกับคำวิจารณ์ที่ยังไม่สามารถทำผลงานโดดเด่นคุ้มค่าตัว ดาวเตะทีมชาติเยอรมนีย้ายจากไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นมาอยู่กับหงส์แดงตอนซัมเมอร์ที่ผ่านมา ด้วยค่าตัวที่อาจพุ่งสูงถึง หนึ่งร้อยสิบหก ล้านปอนด์อย่างไรก็ดีเขายังทำประตูหรือแอสซิสต์ไม่ได้เลย ซึ่งเจ้าตัวบอกว่าใช่เลยแน่นอนว่าผมอยากยิงประตูหรือเก็บแต้มได้บ้าง แต่ไม่สำคัญหรอกว่าใครจะพูดอะไร ผมยังใจเย็นอยู่ ผมไม่ได้อยากได้ยินว่าต้องให้เวลาต้องให้เวลาอยู่ตลอด ผมแค่อยากพยายามทำให้ดีขึ้นกว่านัดก่อนหน้าทุกๆครั้งเท่านั้นเอง บางครั้งมันก็มีแค่ช่วงหนึ่งที่สิ่งต่างๆไม่เป็นไปตามที่คุณต้องการ ผมไม่ได้เจอแบบนั้นบ่อยครั้งในอาชีพเมื่อผมผ่านมันไปมันอาจรุนแรงเกินไปเพราะผมไม่ได้เล่นแย่อะไร ผมแค่ไม่ได้แต้มจากประตูหรือแอสซิสต์เท่านั้นเอง แต่มันจะมาถึงในอนาคตแล้วทุกอย่างก็จะโอเค ไม่ใช่ความลับอะไรที่ผ่านมาผมอยากทำได้มากกว่านี้ แต่ผมยังอดทน และเหมือนที่บอกไปผมรู้ดีนะว่าผมสามารถเล่นฟุตบอลที่ดีได้ อีกไม่ช้าไม่นานผมแน่ใจว่าสิ่งต่างๆจะกลับมาเป็นปกติมันไม่สำคัญหรอกนะว่าใครจะพูดว่าอย่างไร ผมยังใจเย็นอยู่ ผมแค่พยายามเล่นให้ดีขึ้นในทุกๆครั้ง โหมปืนหงได้รับแจ้งโอกาสคว้าวินิซิอุส มีรายงานว่าทั้งอาร์เซนอลและลิเวอร์พูลได้รับการติดต่อเพื่อแจ้งถึงโอกาสในการเซ็นสัญญากับวินิซิอุสจูเนียร์กองหน้าของเรอัลมาดริด นักเตะทีมชาติบราซิลรายนี้เป็นสตาร์ของราชันชุดขาวตลอดหลายปีที่ผ่านมา โดยทำประตูในนัดชิงชนะเลิศแชมเปี้ยนลีกสองครั้งให้กับสโมสร และช่วยให้ทีมคว้าแชมป์รายการสำคัญอื่นๆอีกด้วย อย่างไรก็ตามดูเหมือนว่าอนาคตระยะยาวของวินิซิอุสในถิ่นซานติอาโกเบร์นาเบวยังคงเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน เนื่องจากข้อเรียกร้องในการต่อสัญญาของเขาและบทบาทของเขาภายใต้การคุมทีมของชาบี้อลอนโซผู้จัดการทีมคนใหม่ของเรอัลมาดริด รายงานจาก ที บี อาร์ ฟุตบอลระบุว่าสโมสรอย่างอาร์เซนอลและลิเวอร์พูลได้รับแจ้งถึงความเป็นไปได้ในการคว้าตัววินิซิอุสแล้ว ตามรายงานของแกมเบลี่จาก ที บี อาร์ ดูเหมือนว่าเรอัลมาดริดจะไม่เต็มใจที่จะมอบสัญญาตามที่วินิซิอุสเรียกร้อง ส่งผลให้บรรดาสโมสรชั้นนำในพรีเมียร์ลีกได้รับแจ้งถึงสถานการณ์ของเขา นักเตะวัย ยี่สิบห้า ปีดูเหมือนจะรู้สึกไม่พอใจนักภายใต้การคุมทีมของอลอนโซ เพราะเขามักจะถูกเปลี่ยนตัวออกอยู่บ่อยครั้งฟลอเรนติโน เปเรสชื่นชอบวินิซิอุสจูเนียร์แต่ภายในสโมสรมีความกังวลว่าเขาจะเซ็นสัญญาฉบับใหม่นี้หรือไม่ เบลลี่กล่าว ยากที่จะจินตนาการว่าวินิซิอุสจะไม่ได้อยู่กับมาดริด แต่แหล่งข่าวก็ได้ยืนยันถึงความเป็นไปได้นี้ อีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี่จะเป็นเรื่องที่น่าสนใจ แต่ประเด็นหลักคือเรอัลมาดริดจะไม่ปล่อยให้เขาเข้าสู่ช่วง สิบสอง เดือนสุดท้ายของสัญญา และมองหาการย้ายทีมแบบไร้ค่าตัว แค่คิดก็สยองแล้ว ทอยดินี่วิเคราะห์ลิเวอร์พูลซีซั่นนี้เหมือนไมค์ไทสันยุคทอง แม้ว่าลิเวอร์พูลจะทำผลงานไม่โดดเด่นมากนักในฤดูกาลนี้ แต่สิ่งหนึ่งที่แฟนบอลทั่วโลกโดยเฉพาะสาวกเดอะค็อปรู้สึกเหมือนกันก็คือ หงส์แดงมักจะมีหมัดเด็ดในช่วงนาทีสำคัญ ที่จะทำให้พวกเขาคว้าชัยชนะในแต่ละเกมได้ ทีมของกุนซืออาร์เนอร์ สล็อตสร้างความตื่นเต้นให้กับแฟนบอลหงส์แดงมาตลอด นับตั้งแต่เปิดซีซั่น โดยพวกเขาคว้าชัยชนะในช่วงนาทีบาปได้หลายแมตช์ทั้งในเกมพรีเมียร์ลีกและยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ผลงานแบบนี้หลายคนอาจจะมองว่าลิเวอร์พูลขาดความเด็ดขาดและความคงเส้นคงวาในการลงสนามแต่ละแมตช์อย่างไรก็ตามทรอยดีนี่อดีตกองหน้าวัตฟอร์ดมองว่านี่คือเสน่ห์ของเดอะเรดและทำให้หวนนึกถึงการดูไมค์ไทสันตำนานแชมป์โลกรุ่นเฮฟวีเวทขึ้นสังเวียนในช่วงยุคปลาย แปดสิบ ดีนี่ซึ่งปัจจุบันหันไปเอาดีในการเป็นนักวิเคราะห์เกมให้กับสื่อหลายสำนักในอังกฤษให้เหตุผลที่น่าสนใจในการเปรียบเทียบลิเวอร์พูลฤดูกาลนี้กับมฤตยูดำในช่วงฟอร์มพีคสุดขีดว่าการดูลิเวอร์พูลในซีซั่นนี้ก็เหมือนการดูไมค์ไทสันช่วงปลายยุค แปดสิบ คุณรู้ว่าเขาจะชกคู่ต่อสู้ลงไปกองกับพื้นได้แน่แต่ไม่รู้ว่าจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่มันคล้ายๆกันคุณรู้ว่าลิเวอร์พูลจะยิงประตูได้ในช่วงเวลาใดเวลาหนึ่งอาจจะเกิดขึ้นในนาทีที่ แปดสิบ หรือนาทีที่ เก้าสิบ แต่ประตูจะมาแน่และมันจะตราตรึงใจผู้ชมขณะที่ทีมคู่แข่งการเจอพวกเขาตอนนี้บอกเลยว่าคงรู้สึกขนลุกต้องคอยระวังหมัดเด็ดที่จะปล่อยออกมาแน่และแรงชนิดไม่ทันตั้งตัวพอชนะเกมแบบนี้ในฐานะนักเตะคุณอยู่ในห้องแต่งตัวแล้วคิดทันทีว่างานสำเร็จ อย่างไรก็ตามสำหรับอาร์เนอร์ สล็อตทีมสตาฟหรือเหล่านักวิเคราะห์ที่ดูเกมย้อนหลังคงรู้สึกว่าฟอร์มแบบนี้อาจทำให้เกิดความกังวลว่าจะรักษาความต่อเนื่องได้หรือไม่และพวกเขาก็มีเหตุผลฟอร์มแบบนี้ไม่สามารถคงอยู่ได้ตลอดทุกครั้งคุณต้องอาศัยเวทมนต์ชั่วขณะหรือความผิดพลาดของคู่แข่งที่เปิดช่องให้คุณเกมแรกในศึกแชมเปี้ยนลีกที่พบกับแอตเลติโกมาดริดเป็นตัวอย่างชัดเจนพวกเขานำสองต่อศูนย์แต่กลับต้องรอประตูท้ายเกมอีกครั้งทั้งทั้งที่จริงน่าจะยิงได้หกหรือเจ็ดประตูในครึ่งแรกด้วยซ้ำจริงๆแล้วพวกเขาไม่ควรต้องพึ่งลูกโหม่งของเฟอร์กิล ฟาน ไดค์ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บเลยบางทีนักเตะกลุ่มนี้ของลิเวอร์พูลอาจกำลังหลงไปกับกระแสความดังของตัวเองคนภายนอกมองว่าด้วยทีมชุดนี้และการเสริมทัพช่วงซัมเมอร์ลิเวอร์พูลน่าจะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกไปเรียบร้อยแล้วแต่ทัศนคติแบบนี้อาจเป็นอันตรายอย่างมากถ้าหากคุณวิเคราะห์ให้ลึกลงไปมันมีเหตุผลที่ลิเวอร์พูลได้ผลการแข่งขันแบบนี้ในตอนนี้พวกเขามีช่วงปรีซีซั่นที่วุ่นวายที่สุดในบรรดาทีมคู่แข่งทั้งหมดพวกเขาพยายามเซ็นสัญญามาร์คเกฮีจนวินาทีสุดท้ายของตลาดนักเตะแต่ไม่สำเร็จส่วนการคว้าอเล็กซานเดอร์ อิซัคก็เป็นเรื่องตึงเครียดสุดๆเมื่อเปรียบเทียบทีมอย่างอาร์เซนอลเชลซีและแมนเชสเตอร์ซิตี้ซึ่งมีขุมกำลังพร้อมและยืนยันเรียบร้อยตั้งแต่ก่อนวันปิดตลาดนักเตะนั่นเป็นเหตุผลที่สล็อตพยายามจัดสรรเวลาเล่นของนักเตะหลายคน มีการถอดอีซักออกหลังผ่าน ห้าสิบแปด นาทีในเกมกับแอตเลติโก จากนั้นก็ใช้วิธีเดียวกันกับฟลอเรียน เวียร์ตซ์และเจเรมี่ฟริมปงในเกมพรีเมียร์ลีกเพื่อให้พวกเขาปรับตัวเข้ากับระดับความฟิตของฟุตบอลอังกฤษ คำถามที่ทุกคนอยากถามก็คือลิเวอร์พูลจะสุดยอดมากแค่ไหนหากทุกอย่างลงตัว นั่นจึงเป็นเหตุผลที่สล็อตไม่ได้กังวลกับการยิงประตูช่วงท้ายเกมมากนัก ก็เหมือนกับเซอร์อเล็กเฟอร์กูสันที่ไม่เคยแสดงอาการตกใจ ตอนที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทำแบบเดียวกัน อีซักดูเหมือนยังต้องการแมตช์ความฟิต แต่จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อเขาฟิตเต็มร้อย แล้วจะเกิดอะไรขึ้นหากเวียตท็อปฟอร์ม เช่นกับฟริมปงและมิลอส เคอร์เคซ จะอันตรายแค่ไหนเมื่อเริ่มขึ้นไปเติมเกมในตำแหน่งวิงแบ็ก สล็อตรู้ดีว่าเมื่อทุกคนฟิตเต็มที่และเล่นได้เต็มศักยภาพ พวกเขาจะจบเกมได้เร็วขึ้นและคว้าชัยชนะได้อย่างง่ายดาย นั่นเป็นเหตุผลที่ทำให้ผมคิดว่าลิเวอร์พูลจะคว้าแชมป์สมัยที่สองติดต่อกัน ก็เหมือนไทสันที่น็อกคู่ต่อสู้ทุกคนลงไปกองกับพื้น หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ